ทั้งหมดก็ได้แค่นี้ละค่ะ ส่วนใบนัดสิเอาไป คั้นส้มจ้า กินกับเป็นสลัด นะ ในวันหยุดก็มาเข้าสวนจ้า นัดมื้อนี้มามาลง ต้นถั่วจ้า มาปลูกถั่วเนาะ อากาศกำลังดีจ้า ตอนนี้ นี่ก็เป็นผักชีอิตาลี เอ้ย มันผักชีโหระพาอิตาลีจ้า ส่วนอันนี้จะเป็นเคล เคลคะน้าใบหยิก นัดเพาะไว้ตั้งแต่เข้าหน้าหนาวเนาะ ตอนนี้กำลังเริ่ม เอามาลงสวนได้แล้วจ้ะ มื้อนี้ก็บ่มีหยังจ้ะ สวนก็ เริ่ม หิมะละลายก็เริ่มจะ ลงสวนได้แล้ว ปลูกเสร็จแล้วนะก็เอาผ้าคลุมไว้จ้ะ เพราะว่ากันแมลงกันแมงเนาะ บ่ให้มันมารบกวน ต้นผักของเราจ้ะ แล้วพาปลูกแล้วแล้วนะสิพาเก็บ ดอกผักกาดจ้ะ โน่นทางโน้นค่ะดอกผักกาด ส่วนนี้ก็เป็นต้นหอมจ้า ขึ้นดอกละ ดอกหอม เดี๋ยวเฮา อันนี้ก็เป็นหัวหอมแดงจ้า หอมแดง ต้นใหญ่งามอีหลีจ้า ใส่ปุ๋ยขี้ ขี้งัวเนาะ งามแฮงจ้ะ พู้นดอกผักกาดจ้ะ เต็มสวนละ เราจะมาเก็บกัน ดอกเหลืองงามเลยค่ะ เอาไปแกง เอาไปลวกใส่ปลาก็แซ่บจ้ะ ต้องได้เก็บทำสวนแล้วค่ะ เพราะว่าช่วงนี้เริ่มแดดเริ่มเอาแล้วค่ะ ผักก็เริ่มวายหมดแล้ว ผักป่าก็วายไปแล้วค่ะ เดี๋ยวพาไปเก็บผักกูด แกงส้ม อืม ดอกเป็นดอกไปแล้ว ขึ้นดอกแล้วค่ะ แต่ก็อ่อนได้ดี อืม อ่อนแห้งจ้ะ วันนั้นนึ่งใส่ปลาก็แซ่บ เก็บให้หมดเดี๋ยวมันแตกมาใหม่ ตอนนี้ก็ลงถั่ว ถั่วฝักยาว ผักโหระพา ผัก กะเพราบ่ทันได้เกิด จักเป็นแนวใดดอกจ้ะอากาศปีนี้ บักพริกก็บ่ทันได้เกิด บักเขือก็บ่ทันได้เกิด บ่มีหยังเกิดแล้ว สิเบิดหน้าหนาวก่อน เดี๋ยวสิเบิดหน้าร้อนก่อน แล้วสิงหานี่ก็กลับไทยล่ะ กลับมาผักก็มีคนรดน้ำให้ โอ้ย งามแฮงจ้ะ นี่เอาไปลวกกินกับป่นกับแจ่ว ยังเหลืออยู่เด้อนี่ นี่ก็ถั่วลันเตา ทันได้มีเวลาเฮ็ดข้างให้มันอยู่จ้ะ งามดีดี แต่บ่ทันได้เป็นหมาก ปลูกถี่กันโพดเท่าใดบุ แล้วสิมีเวลาสิเฮ็ดข้างให้เขาอยู่จ้ะ งามแฮง อยากปลูกไว้เนาะ เป็นใส่กระถางเลย กระถางบักใหญ่เลยค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้เฮามาเก็บกันจ้ะ ปลูกไว้ประมาณช่วงนั้นล่ะค่ะ เริ่มจะมียอด อืม เริ่มเป็นหัวแล้วค่ะ ได้สิ มา มาเก็บแรดิชด้วยกัน คันบ่เก็บตอนนี้มันก็ต้นใหญ่เกินจ้ะ น่าจะเอา น่าจะปลูกใหม่ ขยายพันธุ์ใหม่ เต็มเลยนะคะ ถอนให้หมด ถอนมันก็จะเริ่มมีช่อออกมาแล้วค่ะ ช่อยอด ช่อยอดนี้มันก็จะแก่แล้ว แก่ไป ถ้าแก่ไปเราก็ไม่กินนะคะ มันจะขึ้นยอด หัวมันจะบ่หวานค่ะ ในช่วงนี้เริ่มแล้ว เริ่มมียืดยืดแล้วแสดงว่าบ่ได้แล้วค่ะ อันนี้หัวน้อย กินใบเอา นี่ใบเอาค่ะ นี่ ไปกินสลัดหรือไปเฮ็ดกินกับส้มตำ แต่ว่าบ่มีส้มตำนะก็สิเอาไว้กินกับป่นเนาะ กินกับป่นเอาจ้ะ หัวมันแตกนะ ขนาดเราเลี้ยงดีปานใดมันก็แตก ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ ปลูกในกระถาง บางอันมันก็เป็นมั่งบ่เป็นมั่ง อาจจะติดกันก็ได้ มันก็เลยไม่ค่อยลงหัวเนาะ นี่หัวนี้สวยมากค่ะ อุ้ยหัวนี้สวยแต่ว่าเก็บช้าไปก็จะประมาณนี้ค่ะ แตกเลย เสียดายขนาดเอาหินเอาหยังออกดีแล้วเด้นี่ นี่กระถางเดียวก็กินบ่หวาดบ่ไหวแล้วค่ะ มีสามกระถางที่ปลูก ที่เหลือนี่ก็จะเอาลงใหม่ นี่กระถางที่สามจ้ะ กระถางนี้คือสิบ่ทันได้ถอนหรอกค่ะ ส่วนกระถางนี่ นี่หัวเริ่มมา อืมถือว่าโอเคอยู่นะคะ แรดิช ได้งามคือจั่ง อ่า ปลูกอยู่สวนดอก แต่ก็พอได้กินค่ะ ปลูกใส่กระถาง สงสัยอันนี้จะเป็นดังโกเมื่อกี้มากัดกินแน่ๆเลย ให้ดู โอ้ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปล้างก่อนเนาะ ถอนเสร็จนัทก็สิเอาของใหม่ลงค่ะ นี่นัทเพาะไว้ กำลังงอกเลยค่ะ นี่ รอให้เป็นใบแก่กว่านี้จักหน่อยนัทจะเอามาลงกระถางเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ที่เหลือจะไปแบ่งลงสวน อันนี้จะเป็นพันยาวค่ะ ซื้อมาจากร้านร้อยเยนจ้ะ นี่ เก็บทั้งหมดก็ได้แค่นี้ละค่ะ ส่วนใบนัทจะเอาไปคั้นส้มจ้ะ กินกับเป็นสลัดนะ แล้วก็พร้อมที่จะปลูกใหม่ค่ะ ถือว่าโอเคอยู่ค่ะ ปลูกใส่กระถางเนาะ บ่ได้ปลูกลงสวนคือแต่กี้ บ่งามหลายก็พอได้กินจ้ะ สำหรับคนที่ไม่มีพื้นที่เนาะ ทำสวนแต่อยากไม่มี แต่ไม่มีพื้นที่ก็เอาตามนัดนั่นแหละ ปลูกใส่ตะกร้า ปลูกใส่กระถาง ปลูกใส่อิหยังก็ได้จ้ะ มันก็ได้กินจ้ะ